ฉันเชื่อใจคุณได้จริงๆสินะ ผมคุณช่วยทำอะไรเหมือนที่ต้องตาทำ
ฉันไม่รู้ว่าต้องการทำอะไรแก
ทำสิ่งที่ผมเกลียดที่สุด
แกเห็นวิดีโอที่พี่สาวแกสารภาพผิดหรือยัง
เห็นแล้ว
และแกก็ต้องรู้สิว่าสุวิทย์กับฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายพี่สาวแก
พายุหนักขนาดนี้มีเรือออกจากเกาะหรอครับ ถึงผมจะเข้ามายังเข้ามาไม่ได้เลยครับ
แสดงว่าพัชระยังอยู่ในเกาะนี้
หรือว่าเขาจะไปซ่อนตัวแถวที่เขาเคยไปช้อปปิ้ง เพราะแถวนั้นก็ไม่ค่อยมีคนนะ เราส่งคนไปดูที่เฟตันแคมป์แล้ว นายอยู่กับแม่ไปก่อน
กองครับ เป็นไปได้ไหมครับ ว่ามันจะหนีออกไปตอนเช้ามืดสวนกับที่เราเข้ามา
ถ้างั้นเราก็น่าจะเห็นสิ ไม่ใช่หรอกมั้ง หรือบางทีมันอาจจะขโมยสปีดโบ๊ทแล้วขับออกไปเลยก็ได้ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเราก็ปูพรมหาทั้งเกาะแล้วอะก็ยังไม่เจอ แจ้งทางกรุงเทพให้สกัดทุกเส้นทางที่มันสามารถใช้เข้ามา พัชระแกไม่ต้องซ่อนตัว ออกมาคุยกันดีกว่า แล้วเราจะช่วยแกได้นะ ช่วยสองคนในรูปนี้ดีกว่า ฉันมีเวลาให้แกแค่ 24 ชั่วโมงเอง
А это за маму. А это за папу. А это за малыша Джонни. А это
ส่งเบอร์ที่ผมโทรมาให้เราหน่อย
เรามีเวลา 24 ชั่วโมงที่จะส่งคนที่เรือนจำด่วนไปหาว่าทางเรือที่อยู่พัชระ พัชระตัวผู้หญิงจะไว้ที่ไหน มันขึ้นอยู่กับเวลาว่าพวกเธอจะอยู่ที่เดียว หรือว่าจะกระจายไปทั่วคุณกองมาผมก่อน ผมก็
ตัวมันคล้ายคน
ฉันจะให้ความยุติธรรมกับแก
ผัวที่นั่นนะเนี่ย ลาล่า
ทำไมไม่อาบเลยอ่ะ ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ ไม่เดี๋ยวมึงจะต้องกูดิ ไม่กูไม่ให้อภัยมึงต้องลงน้ำแล้ว ไป บอกให้มึงไปมึงก็ต้องไป จมน้ำอ้วกแล้วเนี่ย เฮ้ยจะได้กินแตงโมแตงโม เกมไม่ตอนจะไม่บอนะฮะ ทำไมแตงโม แล้ว ไอ้อะ ใครส่งอะไรวะ เอ้ย โอ้โหส่งเครื่องโดนต่อ โจนี่โห ขอบใจ คน ใจของสีสี โย่ปุง แกเป็นการนะของเมียมาก ฟูดี้บันเดอร์เปิดปุงยินนัดเดียว มีเรา กับไฟ สักวันก็จะได้กินเหล้าจะได้กินไฟแทน นี่บล็อกในใหม่ เอาบล็อกนี้ก่อน บล็อกที่ โอ้ มีเพชรด้วย มา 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 อย่า ใครวะ อีแมน ทำไมมันถึงเก่งจังเลย เอาจีแมนตายใช่ไหมลูก เรียวไหมเนี่ย โอเค อย่า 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 กูปิดคลิปแบบ ปิดคลิปไปนะฮะ อย่า อย่า